สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ตอนนี้เลยนะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณเนี่ยเขาคิดว่าคุณอะแบบคล้ายๆกับว่า แบบสบายแล้วคุณน่ะสบายแล้วอยู่คนเดียวสบายทำงานทำเงินได้ อืม นะ แล้วก็แบบต่างคนต่างอยู่ เงียบเงียบกันไปเขาก็คิดว่าคุณก็เงียบ เงียบกันไปต่างคนต่างอยู่นะ แต่เขาก็รู้สึกดีอยู่นะเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่แบบประมาณว่า ยังรักอยู่ ยังรักอยู่แต่แบบรักในแบบว่า เป็นกัลยาณมิตรนะ รักอยู่แหละ ก็ยังรักอยู่นะ ส่องอยู่ดูส่องคุณดูอยู่แล้วก็เห็นคุณมีความสุขดี คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณดูสิดูเลิศเลอ perfect ทำงานทำเงินหน้าตา เป็นเอ่อก็มีหน้ามีตา อะไรเงี้ย ดูดีเลิศเลอ perfect ทั้งรูปร่างลักษณะหน้าตาก็ดูดีขึ้นแต่งตัวเลิศหรูนะ แล้วก็เอ่อการเป็นการอยู่อะไรเงี้ยเขาก็มองว่าคุณมีความสุขดีเขาส่องคุณ แล้วก็รู้ด้วยว่าคุณก็เงียบ ต่างคนต่างเงียบใส่กันเขาคุณก็เงียบใส่เขาเขาก็เงียบใส่คุณ เขารอคอยที่จะได้พบเจอคุณนะ เขารู้สึกกับคุณว่าคุณไม่ไม่สนเขาละ no สน no care เขาแล้ว อ่า ไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณก็มีเอ่อชีวิตอยู่ของคุณ เขาอยากมาหาคุณนะ อืม เขาอยากมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณมาก แล้วเขาก็ส่องคุณหนักมาก ส่องแล้วก็เห็นว่าคุณ no สน no care เขา เขารอคอยคุณนะ รอคอยที่จะได้พบเจอ รอคอยการเซอร์ไพรส์จากคุณ คิดถึงคุณหนักมาก ยามค่ำคืนนอนไม่หลับ วิตกกังวล เครียดเรื่องคุณ ตอนนี้เลยเขาคิดถึงคุณมากๆ และเขารู้สึกรักคุณ ยังรักอยู่ รักแบบมีความสุขแบบเป็นกัลยาณมิตร เพราะว่าสถานการณ์ต่างคนต่างนิ่งเงียบ ไม่สามารถ take action ได้ ไม่สามารถ เอ่อไม่สามารถที่จะมาคุยกันแบบเป็นคนรักได้ แล้วก็มารักกันแบบเป็นแฟนออกหน้าออกตา คือคือยังยังไม่ได้นี่แหละสิ่งที่เขาคิดมาก แล้วเขาเฝ้ารอคอยการกลับมาของคุณอย่างแบบเซอร์ไพรส์แบบเจอกันกระทันหันเขาอยากเจอคุณแบบกระทันหันเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้แล้วก็เจอคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากมี moment แบบนั้นนะคะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณก็คือ รักและคิดถึงคุณมากๆนั่นเองค่ะ